มีข่าวดีของน้องๆเบมอนมาฝากค่ะ ล่าสุดทาง YG โดยหยางฮยอนซอกนะคะ ได้ออกมาประกาศ ซึ่งเป็นแผนงาน YG ปี 2025 นั่นเองค่ะ โดยสรุปก็คือดังต่อไปนี้นะคะ เขาบอกว่า 2NE1 จะมีการ World Tour ถึงปี 2025 และพิงจะมีการ comeback และก็เริ่ม World Tour ในปี 2025 และก็บอกว่าน้องๆเบมอนนะคะจะ World Tour ในปี 2025 และก็ Treasure ก็จะมี World Tour ค่ะ มิโนและยุนวินเนอร์โดยประจำการปลายธันวาคมมีแผนงาน และก็บอกว่ามีแผนงานของอักมิลและก็อย่างใช้ชื่อวงชั่วคราวนะคะ วงใหม่ที่กำลังปั้นอยู่ว่า Next Monster ว่าอย่างนั้นนะที่กำลังรอเปิดตัว โอ้โห ปังมากค่ะ เบมอนจะมี World Tour แล้วค่ะทุกคนเดบิวต์ไม่นานนะคะ ต้องใช้คำว่าภาคภูมิใจค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้หยางพาน้องๆเบมอนเนี่ยไปชิมลางโดยการมีงาน fan meeting ต่างๆนะคะ แต่รอบนี้ค่ะ เป็นการ World Tour แอดมองว่าการ World Tour เนี่ยมาทำให้ได้เห็นศักยภาพของศิลปินที่แบบสุดๆไปแล้วนะเพื่อนๆมีคอนเสิร์ตของตัวเองนะนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ มากๆเลยนะคะ โอ้โห คือรุ่นพี่แต่ละคนจะ World Tour พร้อมกันเลยนะเนี่ย ทั้ง Blackpink น้องๆเบมอนค่ะ และก็พี่ๆ 2NE1 ที่จะ comeback มาบอกเลยว่าภาคภูมิใจกับตัวน้องๆมากๆนะคะ ตั้งแต่น้องๆเดบิวต์นะคะ ได้เห็นพัฒนาการต่างๆ จนสู่วันนี้มีการประกาศจะ World Tour แล้วเก่งมากๆเลยโอ้ยบอกเลยว่าโตเร็วมากๆเลย เพราะว่าแม่ๆหลายคนนะคะ บอกว่าอยากจะให้น้องๆเบมอนได้ World Tour จริงๆสักครั้ง เพราะว่าทั้งศักยภาพทุกคนก็คือเอาอยู่มากๆค่ะ เรียกได้ว่ามันเป็นอะไรที่เบมอนคู่ควรนะคะ รอปีหน้าไม่ไหวแล้ว แล้วก็รอหวีดฉ่ำนะคะ งานนี้ไม่ได้พักผ่อนกันเลยทีเดียวนะ เพราะว่าน่าจะมีการบินบินไปไปมามาค่ะเพื่อนๆ เพื่อ World Tour ทั้งโลกค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ 2025 เจอกันเลยจ้า
시작이 되는 해이기도 하고요. 예. 그리고 베이비몬스터하고 트레저는 월드투어가 시작됩니다.